มาส่องความเคลื่อนไหวของน้องๆ Baby Monster กันนะคะ Baby Monster มีการขึ้นปกนิตยสาร Cosmopolitan X Coach นั่นเองนะ แล้วก็คลิปโปรโมทล่าสุดนะคะเรียกได้ว่าดีงามมากดีๆสวยมาก แล้วก็นี่คือรูปภาพจากปกนิตยสารสวยน่ารักมากเต้าแพรก็โคตรน่ารักเลยค่ะน้องๆเบมอนพี่รุกาก็มาด้วยโบดำนะคะ แล้วก็เสื้อสีขาวอายอนมาด้วยสีดำน้องโดราสีฟ้าน้องชิชุดสีขาว น้องอาสาชุดสีดำเรียกได้ว่าทุกสีก็คือแตกต่างอย่างลงตัวแต่ว่าสวยทุกคนเลยค่ะ มีทั้งลุคหวานและก็ลุคสปอร์ตนะคะเนี่ยเป็นลุคที่เก๋มากๆเลยค่ะเบมอนก็คือแฟชั่นสุดก็ฝาก engage ให้น้องๆด้วยนะ ก็มีคำถามมาฝากค่ะ เป็นคำแปลเด็กๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆคำถามคือถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ในครั้งแรกอีกครั้งคุณจะเลือกครั้งไหน น้องอาฮยอนก็บอกว่าเราทำมัชเมลโล่แล้วตอนกำลังไหม้เธอถ่ายรูปบอกว่าคืองานศิลปะรู้สึกเดียวนะ น้องชีก็หัวเราะใหญ่เลยค่ะ ผลงานศิลปะยิ้มหวาน ต่อมาค่ะถามว่ามีสไตล์แบบไหนที่คุณอยากลองในอนาคตไหมน้องชีก็บอกว่าหนูอยากลองใส่เดรสแบบนี้บ้างค่ะอาฮยอนก็ถามว่าใส่ไปไหนจ้าน้องชีก็บอกแค่อยากลองเฉยๆพิธีกรก็ถามว่าคุณจะอธิบายสไตล์ส่วนตัวของคุณอย่างไร น้องชีก็บอกว่าสไตล์แว่นกันแดดสีดำเท่ๆคือหนูเองค่ะคำถามต่อมานะคะ คิว แอนด์ เอ ถามว่าสไตล์หรือว่าเสื้อผ้าแบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ น้องชีก็บอกว่าสำหรับหนูแว่นตากันแดดค่ะอายอนก็บอกว่ามีแว่นตาที่บ้านกี่อันแล้วน้องชีก็บอกไม่รู้เลยเยอะแยะมากคำถามต่อมาใครเป็นคนที่ฟุ้งซ่านที่สุดระหว่างการซ้อมนะคะลูกาก็บอกแคนนี่อายอนก็บอกทุกคนตั้งใจ แต่ว่าแคนนี่ก็บอกว่าบางครั้งหนูแค่อยากเล่นอายอนก็บอกว่าบางทีเราหิวจนไม่อาจจะโฟกัสได้ค่ะ อย่างอันนี้ค่ะ ถามว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับนะคะ ที่อยากตามรอยคุณบ้างไหมน้องแพรก็บอกว่าอยากบอกว่าให้เชื่อมั่น มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักค่ะ แล้วก็น้องๆนะคะ ก็พูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของรุ่นพี่ Blackpink นะคะบอกว่าพวกเราไปดูคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ Blackpink ด้วยกันค่ะคอนสนุกมากเต้นกันตลอดเพราะว่ารู้จักทุกเพลงเลย บอกว่าเพลงจำสนุกมากในคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการดูรุ่นพี่แสดงด้วยเบมอนรักรุ่นพี่ Blackpink จริง ๆ ค่ะ ก็ฝากชมคลิปของน้องๆ Baby Monster กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะเพื่อนๆเขามีการปล่อยออกมาให้ได้ชมกันแล้วน่ารักเม้ามอยสนุกสนาน enjoy สุดๆเลยเลยค่ะ ล่าสุดค่ะทาง วาย จี ก็ได้ปล่อยคอนเทนต์ของน้องๆเบมอนค่ะเป็น We Go Up Challenge ออกมาอีกแล้ว รอบนี้น่ารักมากมายเลยนะคะ มาด้วย สาม สาว มีพี่อาสาน้องชิกิต้าค่ะ แล้วก็โรราน่ารักมากมาย มาทำหน้าน่ารักน่าชังนะคะ ใส่กล้องออันนี้ก็ฝากชมคลิป short ของน้องๆเบมอนด้วยเด้อแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็จะเป็นน้องแพรน้องลูกกะ และก็น้องอาฮยอนน่ารักมากสามสาวนะจ๊ะแบ่งกันมาเล่น Challenge We Go Up ค่ะ ต่อมาค่ะก็มีโมเมนต์นะคะที่รายการ G-park radio นะวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะที่น้องๆไปไปรายการวิทยุนะคะต้าวชีไม่ดูว่าเจออะไรนะคะ แต่ว่าแลดูอึ้งนะกับที่แฟนๆเจอน้องนะคะ หรือว่าแฟนๆแต่งตัวแบบว่าคลอสเพย์ไปหาน้องหรือเปล่า หรือว่าอย่างไรนะน่ารักมากๆค่ะ และก็ล่าสุดค่ะมีรูปภาพเบื้องหลังของน้องๆเบมอนนะคะ หลังจากที่ไป รายการ G-park radio ค่ะ น่ารักสวยกันทุกคนเลย เด็กๆก็มาด้วยคอนเซปต์ขาวดำนะจ๊ะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์เหลือหลายเฮฮาปาร์ตี้สุดๆเลยล่ะค่ะในรายการ และก็ยังมีคลิปเบื้องหลังนะคะ จากรายการมาฝากได้เห็นน้องชิกิต้าแล้วก็โรราขณะที่กำลัง enjoy เลยนะคะเนี่ยในรายการเรดิโอเด็กๆคือเสียงโหดมากน้องอายอนคือโหดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ให้โน้ตยาวๆแบบต่อๆๆๆกันเลยนะทุกคนอายอนก็ทำได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ตอนที่เขามีการเปิดเผยเบื้องหลังค่ะเก่งกันมากๆ เด็กๆก็ประสาน vocal rap กันดีมากอ่ะเก่งมากๆ ได้ฟังแล้วก็ขนลุกสุดๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะน้องโรราก็บอกว่าพวกเราเติบโตมาจากการเฝ้าดูรุ่นพี่ Blackpink ซอนเบนิมเลยเป็น role model ของพวกเรา พิธีกรก็ถามว่าเคยเจอ Blackpink มาก่อนไหมครับ น้องโรราก็บอกว่าส่วนมากจะเจอรุ่นพี่ที่ วาย จี ค่ะ พวกเราก็แบบว่าว้าวรุ่นพี่นี่นาหนูก็สวัสดีแล้วก็รุ่นพี่ก็ทักทายอย่างเป็นกันเองค่ะ ต่อมาค่ะถามน้องแพรนะคะ ในรายการ G-park radio ได้ยินมาว่ามีถ่ายฉากแอคชั่นใน เอ็ม วี ด้วยเป็นครั้งแรกที่มีเฉพาะการแสดง โดยไม่มีฉากเต้นไม่มีฉากเต้นแล้วสบายกว่าไหมครับ น้องแพรก็บอกว่าสบายกว่ามากค่ะ ถามว่าได้ไปเรียนที่ Action School กันทั้งหมดเลยไหมน้องแพรก็บอกว่าไปกันสี่คนค่ะ ต่อมาค่ะในรายการ G-park radio นะคะ พิธีกรถามว่าพระธิตาเป็นไงเบมอนต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้าง น้องแพรก็บอกเราขึ้น stage กันบ่อยขึ้นค่ะหนูคิดว่าทุกคนได้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ถามว่ามีความมั่นใจขึ้นเหรอสัปดาห์ก่อนเพิ่งได้ที่หนึ่งกันมาใช่ไหมจากเวทีไหนครับน้องเด็กๆเบมอนก็บอกว่า M Countdown ค่ะ แล้วก็จะมี moment ค่ะ พิธีกรถามว่าใครบ้างที่โรงเรียนสอนต่อสู้เบมอนก็บอกพวกเราสี่คนรุกะอาสาอายอนแคนนี่ค่ะ แล้วก็พิธีกรก็ถามรุกะก็สนุกเหมือนกันหรอ น้องรุกะก็บอกอืมฉันกลัวค่ะ พิธีกรก็บอกโอ้คุณอยากเป็นนักออกแบบท่าเต้นมากกว่ารุกะบอกใช่ฉันอยากเป็นนักออกแบบท่าเต้นมากกว่าค่ะเบมอนก็ว้าวน้องชิกิต้าก็บอกว่าโอ้ทำได้ดีมาก ต่อมาค่ะก็ยังมีรูปภาพของน้องๆ Baby Monster นะคะที่ไปรายการกันมา น่ารักกันแล้วก็สวยกันมากๆเลยฮะเด็กๆเก่งมากค่ะ มีการปล่อย behind the scene เป็นเบื้องหลังการอัดเพลงนี้ โอ้โหโคตรโหดบอกเลย น้องชิกิต้าของเรานะคะ ในช่วงที่อัดเพลงค่ะ ก็น่ารักมากฝึกน้องชิเก่งมากฝึกท่อนแรปซ้ำๆนะคะ มีกรี๊ดใส่ไมค์ด้วยอดทนแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะพอออกจากห้องนะคะ น้องชิกิต้าออกจากห้องอัดเสียงก็บอกในที่สุดก็ได้เวลาหมาล่าทางวุ้นเส้นจีนใส่เห็ดเข็มทองกับกะหล่ำปลีด้วยแล้วก็เนื้อสองร้อยกรัมสั่งมาแล้วด้วยเรียกได้ว่าเป็นการออกจากห้องอัดที่ happy มากๆเลยค่ะ สายกินที่แท้ true แต่ว่านางกินแซ่บกินนัวจ้ะซึ่งเมื่อวานค่ะบรรยากาศที่ทาง วาย จี เขาปล่อยออกมาเป็นคลิปของน้องๆเบมอนนะคะ เบื้องหลังน้องโดรานี่ก็คือมหาริต้าออนนี่อีกแล้วนะคะ เด็กพวกนี้ก็คือเป็นภาพ behind the scene คือน่ารักมากมาให้กำลังใจกันหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งสองคนก็สลับกันมาให้กำลังใจกันนั่นเองนะโดราก็บ๊ายบายน้องแพรก็ตอบกลับด้วยการเต้นดุกดิกดุกดิกแบบเดิมเป๊ะนะคะเรียกได้ว่าน่ารักมากมายคู่หูพี่น้องดื้อดื้อโดโดเขา support กันดีมากๆค่ะ จังหวะนี้ค่ะก็คือ feel แบบพ่อตามใจลูกมากนะคะป๋าหยางป๋าหยางก็บอกมันดีอยู่แล้ว แต่เอาที่น้องแพรชอบเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียงน้องแพรตอนคุยกับป๋าหยางก็คือไม่หวั่นเกรง stable voice มากนะคะ น้องฝึกใช้เอ็นดูสุดๆค่ะ แล้วก็ vocal น้องแพรกับท่อน pre-hook นะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็ได้เวอร์ชั่นที่ดีงามมากๆ ซึ่งเด็กๆบางคนเนี่ยโปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่าดีเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีน้องๆบางคนที่พอดีกว่านี้อีกนะ แบบน้องอาสาเงี้ยก็แบบอัดอยู่นั่นแหละนะคะเรียกได้ว่าเด็ก วาย จี คือเก่งกันมากๆเนาะอาสาก็เก่งมากๆนะคะ อาสาคือแบบท่อนแรปหลายรอบมาก คือน้องอยากจะได้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนั่นเองนะโปรดิวเซอร์ก็ตามใจเด็กๆสุดๆเลยละค่ะ ส่วนคนที่อัดเสียงได้เร็วที่สุดน้องโรร่านั่นเองนะคะ ความพยายามของโรร่าและก็การพัฒนาเราได้เห็นทุกอัลบั้มจริงๆค่ะ ภาคภูมิใจมากๆ เด็กปีศาจของแท้เลยอัดครั้งเดียวน่าจะผ่านกันเลยนะคะ ในเบื้องหลัง พี่ลูกาก็น่าเอ็นดูมากค่ะทำอะไรก็น่ารักต่อสายตาโปรดิวเซอร์หมดเลยนะคะโปรดิวเซอร์บอกมันน่ารักเกินไปอ่ะเพิ่มความหยิ่งลงไปหน่อยลูกาก็ทำหน้าฮาเลยนะคะโปรดิวเซอร์ก็บอกเธอดูใจดีไปนะลูกาก็บอกก็หนูเป็นคนดีอ่ะแล้วก็พี่โปรดิวเซอร์ก็บอกเรียกปีศาจในตัวออกมาเอ็นดูหนักมาก น้องอาฮยองก็คือลูกคอนี่คือ แปดเก้าสิบ ชั้นนะคะ เพลง Drip ยังอยากให้ให้โน้ตสามชั้น We Go Up ก็คือโปรดิวเซอร์ให้เพิ่มคีย์บวกสี่ plus ไปเลยนะคะ รอบนี้อาฮยอนก็ออกไอเดียตรงท่อนที่จะแบบ ad-lib อะค่ะทุกคน ซึ่งน้องอาฮยอนก็ทำด้วยการทำ whistle เป็นเสียงเหมือนกับกรีดกรีดนกหวีดนกหวีดประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องก็เป็นคนเสนอไอเดียเองน้องว่าอ่ะทำแบบนี้โอเคโน่นนี่นั่นโอ้โหโทนเสียงนี้คือแบบทำยากมาก ยิ่งตอนเห็นร้องสดนะคะ ก็คือจะอึ้งยิ่งกว่าเพราะว่าโคตรปัง เก่งกันมากๆเลยทุกคนเลยนะคะ วงนี้visual มากๆ ยิ่งได้เห็นเบื้องหลัง ก็ฝาก support แล้วก็ติดตามน้องๆ Baby Monster นะคะ ที่คลิปเบื้องหลัง Behind the Scene การอัดเพลง We Go Up กันด้วยนะเรียกได้ว่ารอบนี้คือปล่อยมาไวนะคะ ทั้งเพลง Dance Performance ต่างๆ มาแบบรัวๆชนิดที่ว่าหวีดไม่ทันกันเลยเลยค่ะ ขออนุญาตนำมาเมาส์มอยนิดนึงจ้า ต่อมาค่ะก็จะมีคลิปที่ออกมาจาก M Countdown น้องชิกิต้าพูดขอบคุณมอนซี่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ มีมีบอกซาบซึ้งด้วยน่ารักมากๆนะคะ รางวัลที่ หนึ่ง ชอบน้องมากๆเวลาพูดไทยค่ะ เป็นไอดอลเกาหลีที่ตามเทรนด์ในไทยทันทุกอย่าง รู้ในไทยมากคำศัพท์ที่ใช้ก็คืออัปเดตคนไทยทุกช่วงเวลานะจ๊ะ น่ารักมากๆไข่ต้วมก็คือเป็นโมเมนต์ที่น้องๆเนี่ยชนะรางวัล M Countdown นั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เด็กๆเบมอนทุกคนเลย ยินดีด้วยนะคะน้องๆเบมอนกับถ้วยรางวัลเก่งกันสุดๆเลยอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องๆ Baby Monster ค่ะ เก็บตกมาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ